สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับล้อนะคะ สี่สิบแปด โวลต์นะคะ ห้าร้อย วัตต์นะ ดูตรงนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาต่อกล่องแดงนะคะ กล่องแดงตัวนี้จะรองรับได้ สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง นะคะ ต่อได้เลยนะคะ คือแบตสี่ลูกนะคะ หกลูกนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ช่างทองเริ่มเลย นี่นะคะ ต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ใครที่ต่อกล่องแดงไม่ตกไม่ไม่ได้นะคะ ต่อไม่เป็นนะคะ กดติดตามไว้ได้เลย คลิปต่อไปจะมาบอกแบบละเอียดเลย เพราะว่าช่างทองเขียนเป็นภาษาไทยให้เลยนะคะ ทุกคน ล้อนี้ช่างทองทำส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าส่งทั้งชุดนี้มานะคะ ให้เช็คนะคะ แล้วก็ให้ต่อสายให้นะคะ ให้ mark หัวสายให้ ช่างทองก็ทำงานส่งลูกค้า แล้วก็ทำคลิปเพื่อเป็นวิทยาทานให้ทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะเป็นคนอธิบายทั้งหมดเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลย ช่างทองมีตัวสำคัญนะคะ ที่จะแนะนำเพิ่มเติมแล้วยังไม่เคยทำคลิปเลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะ
ไปกันแบบเร็วๆนะวันนี้จะมาแนะนำสายจ็อกกิ้งสายตัวนี้นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นะอ่ะแต่มาบอกสายก่อนตัวนี้คือสายเรียนรู้นะครับเสียบแล้วถอดเพื่อเลือกทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังนะ ตัวนี้เป็น speed นะครับหนึ่งสองสามนะเป็นเกียร์ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ตัว soft start นะครับออกตัวนิ่มนวลนะครับ ใครมีกล่องแดงนะครับต้องดูไว้นะ ถอยหลังตัวนี้เป็นถอยหลังนะใส่สามล้อได้นะครับตัวนี้สามล้อไฟฟ้าใส่กล่องแดงได้นะ แล้วก็ กันขโมยไม่ต้องไปยุ่งมัน ตัวนี้
แต่ช่างทองก็ mark ไว้ให้เนาะใช่ไหม
ตัวตัวตัวนี้มีรอยตัดแล้วนะก็ก็ไม่แน่ใจว่าตัดใส่ทำไมตัวนี้ก็ไม่ต้องยุ่งมันนะครับเบรกนะตัวนี้เบรกไฟ ตัวนี้เบรกต่ำนะครับตัวนี้ต่อนะครับเบรกต่ำต่อตรง ตรงกำเบรกนะครับสวิตช์เบรก ตัวนี้ไฟหน้าปัดสองเส้นนะ สัญญาณหน้าปัดนะครับบอกความเร็ว คันเร่งนะครับ อ่าทีนี้เรามาตรงนี้กันนะครับการ จ็อกกิ้งนะครับตัวนี้บอกความเร็วนะอ่ะเดี๋ยวถ่ายแบบ โฟกัสไปตรงนี้นะ อันนี้คือความเร็วปกติที่เราไม่ได้ใช้จ็อกกิ้งนะครับ แต่เดี๋ยวจะกดนะครับ พอกด นี่นะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะ ความเร็วเขาจะเพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วการจ็อกกิ้งก็คือถ้าเราเร่งอย่างเงี้ยเขาจะหมุน อย่างเงี้ยเขาจะหมุนเร็วเขาจะหมุนส่งนะครับ อ่าเราเร่งอ่าเราเร่งแล้วก็ผ่อนเร่งแล้วก็ผ่อนแบบนี้นะครับเนี่ยนะ อ่าแล้วกดอีกทีนะครับ กดอีกทีอ่า ก็จะเหมือนเป็นเกียร์หนึ่งสองสามธรรมดาแล้วก็สามารถใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามได้ธรรมดานะครับคือจ็อกกิ้งนี่เขาจะเป็นคล้ายๆแบบว่า เหมือนเราต้องการความเร็วจากศูนย์ถึงร้อยภายใน ภายในไม่เกินสามวิประมาณนี้นะครับนี่นะกดปุ๊บเงี้ย นี่นะ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะครับวันนี้ก็มาทำให้ดูแล้วนะครับ เปิดจ็อกกิ้งนะเขาเขาเข้าใจไหมครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวกดนะครับถ้ากดนี้ก็มันจะหายไปนะ อ่ะก็สามารถเร่งเร่งเรื่อยๆเฉยๆไปได้นะครับก็เป็นเกียร์หนึ่งสองสามนะ แต่ถ้าเราอยากให้เขาเร็วนะครับ พอนั้นเราก็กดนะครับ อ่านี่นะครับประมาณนี้นะครับ
ถ้าใครจะใช้งานสวิตช์นี้ก็คือต้องดูคลิปนี้นะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ
อ่าตัว
อาจจะสำคัญมากๆค่ะสำหรับคนที่เขามีสวิตช์ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่กดแล้วปล่อยนะครับไม่ใช่กดแล้วติดตลอดนะครับเป็นกดเหมือนสวิตช์กดแต่นะครับโอเคครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์มากๆค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เมียช่างกับช่างทองด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะบอกแล้วก็ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะคะ แล้วก็ต่อยังไงตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะคะสำหรับล้อนี้เนาะโอเค ใครชอบก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์รัวๆเลยค่ะ